สาธุ
คนซ่อนไฟไผ่นะ
เดี๋ยวมาเนี่ยบัดนี้อาจารย์เฮาไปพี่เนาะ
ค่อยๆลงเจ้า เอาไปได้แล้วครับ
ตามลงตามลงตามตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องหลังเลยหลังเลย
เอายกขาติ่งไปตาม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 
คือ
แข็งแรงครับแข็งแรงครับ
ขึ้นไปอีกสองคนข้างบนมือหน่อยเด้อ
เอาได้ครับ เอาออกเอาออก พวกนี้ถึงเลขแล้วนี่
ดันดัน
ค่อยพูดครับค่อยพูดครับ
ไป
ต่อแล้วชยันโต โพธิยามูเลสา
พ่อยกองค์พระนะครับขึ้นรถก็เกิด ปรากฏการณ์ฝนลิ้นนะครับ เหมือนเทวดาประพรมน้ำมนต์ ให้ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานให้ได้รับ น้ำมนต์นะครับ รับพรอันประเสริฐเหมือนเทวดา ให้พรนะครับ พ่อองค์พระถึงศาลาที่ ประดิษฐานก็ฝนหยุดนะครับเป็นเรื่องประหลาดคือกันนะครับในครั้งนี้
โรยน้ำมนต์แล้วโรยน้ำมนต์แล้ว
ได้รถได้สามน้ำสี่น้ำ
ฝนตกนะครับ เทวดาพรมน้ำมนต์เด้อนะครับ
เอาละพ่อ เอาละครับ มาเชิญชวนนะครับ มื้อนี้ถวายองค์พระนะครับ มาถวายองค์พระ หล่อพระเสร็จแล้วนะครับ คุณยายนะครับ เพิ่นยิ้มนำบุญเด้อพี่น้อง เพิ่นย่างยาก เพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆ นะครับเนาะ นะครับ ภาพเบิ่งทะเบียนรถเด้อนะครับ ทะเบียนรถแก่พระนะครับเนาะ อาจจะเป็นโชคเด้อนะครับ อัญเชิญองค์พระเทวดาพรมน้ำมนต์เด้อนะครับ มื้อนี้เทวดาพรมน้ำมนต์นะครับ
แม่เพี้ยน เพิ่นเป็นกล้วยดอนน้อยน่ารักน่ารักร้อยกว่าเลย
มันขึ้นนี่ไว้ไอ้ครับ น้องสกาย
สวัสดีครับ
วันนี้น้องสกายมางานอะไรครับ
มางาน
เขาเรียกงานพุทธาภิเษกเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ไปเดินเล่นกับปู่มาเนาะ
ครับ
น้องสกายเห็นเทวดาใช่ไหมเมื่อกี้บนฟ้า
ครับ
แล้วน้องสกายก็ไปเรียกหลวงปู่มาเนาะ ครับ พอไปเรียกหลวงปู่มา น้องสกายเห็นเทวดาไหม
ไม่เห็นครับ เห็นแต่เลข
อ๋อ ทีแรกเห็นเทวดาก่อน เดี๋ยวน้องสกายเห็นเลขตัวไหนครับ
7 กับ 6 ถ้าเกิดเราเอา 6 กลับด้านมันจะเป็น 9 ครับ
น้องสกายพอเขียนตัวเลขเป็นไหม
เขียนเป็น
เขียนให้ดูหน่อยนะว่าเป็นตัวไหนนะเมื่อกี้เนี่ย ตาหลวยไม่เห็นด้วย ตาหลวยไม่มั่นใจเนาะ ให้น้องสกายเขียนให้ตาหลวยหน่อยนะ ว่าเป็นเลขตัวไหนเมื่อกี้น้องสกายเห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตาหลวยให้เขียนนะ อ่ะ เห็นแบบไหนเขียนแบบนั้นนะครับ
ครับ
โอเค ลองเขียนให้ตาหลวยดูหน่อยสิ กี้น้องสกายเห็นบนฟ้าเป็นตัวอะไรนะ เขียนตรงนี้นะ เขียนตรงนี้ เออ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย เห็นแบบไหนตัวใหญ่เลย
กลับด้าน เลข 6 จะเป็นเลข 9
โอ้ นะครับ นี่น้องสกายเห็นนะครับ เห็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับ แบบนี้เลยเนาะ
บ่ หลายมื้อแล้วล่ะ
เด้ ฝันบ่
บ่ฝัน เห็นจริงนี่ล่ะ
เออ
หลายมื้อแล้ว เอาฉลวยแม่นบ่
ครับผม
สวัสดีคุณลูก
ครับ
ครับ
ตัวใดแม่มักตัวใด <laughs> ที่ตัวว่า
เอาขึ้นมาจาก ขวาขวา ขึ้นล้อ ขึ้นล้อเขา พอแล้ว พอแล้ว
เออ แซ่บนี่ล่ะ
พอดีเลย เอียงพอดีเลย
เออ ใส่แฮงจังหน่อยนี่
มา อันนี้มันสิทับมือกัน
เดี๋ยว ผู้ใดรวยอย่าลืมกัน
พร้อมกันไป อ่ะ หนึ่ง สอง
เออ เดี๋ยว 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 เงือก เงือกก่อน เงือก เงือกก่อน
จับไม่น่า
เงือก เงือก
เออ มันสิทับมือมา เอาขามา
เอาเงือกก่อน เงือกก่อน เงือก เออ เงือก ดัดไป ดัดไป
เออ สวย สวย
เออ สาธุ สาธุนะครับ
ไป ไป เดี๋ยวมี
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เราอวยเด้อ
หลวงปู่ ไปอีกหน่อยนะครับเด้อ อย่าให้หนักเด้อครับ ตรงง่ายๆ
ตีข้อตีกลาง
เอาหลังก่อน หลังก่อน เดี๋ยว เอาไปยังหมก
เอ็นหลัง เอ็นหลัง
หลังก่อน เดี๋ยว เอาไปยังหมก
เอ็นหลัง เอ็นหลัง สาธุ
หนึ่ง สอง สาม สาธุเร็ว
สาธุ ธุ
ไม่ไปแล้ว ไม่ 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 ว่างแล้ว มอบอาจารย์บ้าง
ว่าทางหน้าได้ก็ได้
กราบไหว้มาแล้ว เอารับเครื่องดอกไม้มา
ลูก จัดขึ้นไป ขึ้นกำลังอยู่
ค่าน้ำมันรถ เพิ่นเติมน้ำมันรถมานำแน่
เอาพากันอธิษฐานเอา เจ็บแข้งปวดขาให้ส่วงให้เซา เจ็บเป็นรุ่นอ่อนๆ แอดๆ ก็ให้หาย ผู้ใดจนก็ให้รวย ให้อายุมั่นขวัญยืนผู้ละ 109 ปี สาธุ
ขอความปรารถนานั้นๆ จงสำเร็จเด้อ
ขอ 100 มันก็สิได้
นิมนต์พระอาจารย์ไปฉันเพลเด้อ
สมส่วนเนาะ สมขนาด มันก็ยิ้ม มันก็ยิ้มเอือบ
ปรับนิดนึง เปลี่ยนเลยครับ
สร้างว่าปรับแค่รอยยิ้ม
ครับ เพราะว่าปรับนิดเดียวแต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อันนี้ปรุงเอาไว้น้อยเดียว Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā.
Namo buddhassa, namo
dhammassa, namo saṅghassa, bodhilābho karā karakanā, etena saccena suvatthi hotu. Hulū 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 svāhāya. โรคทั้งหลาย เวรกรรมทั้งหลาย จงสูญหายไปด้วย Namo buddhāya.
Namo
buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Vitti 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 mitti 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 citti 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 vatti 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 susavā isavā sumayā susuvatthi hotu. Hulū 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 svāhāya. โรคทั้ง